แต่งตัวหล่อจังเลยนะ หัวหน้า คุณลืมแกะป้ายออกอะ มาเดี๋ยวผมแกะให้ มองละ นี่ไง
รีบไปได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิหัวหน้า
หายเหนื่อยไหม ตอนเด็กๆอ่ะ พ่อผมเคยพาผมขึ้นมาที่นี่ พ่อบอกว่างานของพ่อ คือการปกป้องต้นไม้ทั้งหมดที่ผมมองเห็น มีวันหนึ่ง พ่อออกลาดตระเวน พ่อก็โดนยิง ทุกวันนี้ ยังจับคนที่ทำไม่ได้เลย ตอนนั้นน่ะ ผมโกรธพ่อมาก โกรธที่พ่อ เอาชีวิตไปแลกกับต้นไม้พวกนี้ แล้วก็โกรธที่พ่อ ทิ้งแม่กับผมเอาไว้ แต่วันนี้ ผมได้กลับมายืนตรงนี้ มันทำให้ผมเข้าใจความรู้สึกของพ่อแล้ว ว่าพ่อรู้สึกยังไง ป่านี้เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนอาชีพ เป็นชีวิตของคนที่นี่ ถ้าผมต้องตายแบบพ่อ ผมจะไม่เสียใจเลย
แต่คุณอย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
รู้ ใครๆก็รักชีวิตกันทั้งนั้นน่ะ ถ้าพวกเราไม่ทำ แล้วใครจะทำ